สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง 108 Modify นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวสว่านไร้สาย Pumpkin นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น J-SERIES นะครับจะเป็นรุ่นที่มีแปลงถ่านนะครับตัวนี้จะเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับตัวนี้จะมีอยู่ 2 เกียร์นะครับเกียร์ low จะอยู่ที่ 400 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็เกียร์ high อยู่ที่ 1,350 รอบต่อนาทีนะครับเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องดูภายในกันนะครับ ว่ามีอะไรให้บ้างนะครับเปิดมาก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็จะมี ใบรับประกันตัวนี้จะรับประกันอยู่ที่ 6 เดือนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับตัวเครื่องก็จะเป็นสีส้มดำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาถอดแบตดูนะครับ ตัวแบตก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับขนาด 1.3 แอมป์นะครับตัวนี้จะเป็นลิเธียมไอออนนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่แบตกลับคืนนะครับแล้วก็จะมีแบตมาให้อีกก้อนหนึ่งนะครับเป็นแบตสำรองนะครับเวลาเรา ใช้งานต่อเนื่องนะครับเราก็ถอด มาชาร์จสลับกันใช้ได้นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จก็จะเป็นลักษณะที่เสียบเข้าไปในรูแบบนี้นะครับ ก็แล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านแบบนี้นะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มปรับ ซ้ายขวานะครับ นี้ก็จะมีอยู่2เกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์1กับเกียร์2นะครับ ก็สามารถปรับ รอบช้ารอบสูงได้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะสามารถปรับ torque ได้ค่อนข้างละเอียดนะครับปรับได้ตั้งแต่ระดับ1ถึง18เลยนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าจะเจาะในหมวดธรรมดาเราก็จะปรับมาที่หมวดนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ เอาไว้ส่องเจาะในที่มืดแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้เนี่ยนะครับยางสีดำๆนี่นะครับจะเป็นยางแบบนิ่มๆนะครับจับแล้วก็จะหนึบนะครับไม่ลื่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบเจาะกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดอกสว่านนะครับแล้วก็ ทดลองเจาะไม้นะครับไม้ตัวนี้จะเป็นไม้วงกบนะครับจะเป็นไม้ เนื้อค่อนข้างแข็งนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองมาลองเจาะกันเลยนะครับ ก็เจาะได้นะครับไม้เนื้อแข็งก็เจาะได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเจาะสัก 3-4 รูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง ยิงน็อตสกรู โดยการปรับ torque แต่ละเบอร์นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ไม้เนื้อแข็งก็เจาะได้สบายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขันน็อตสกรูกันเลยนะครับเดี๋ยวจะลองปรับ torque ไปที่เบอร์ 1 ก่อนเลยนะครับ เนี่ยนะครับเบอร์ 1 แบบนี้นะครับ แล้วก็ ลองขันน็อต4ตัวแล้วก็ปรับ torque 4เบอร์นะครับ เนี่ยนะครับเบอร์ 1 ก็จะได้ประมาณนี้นะครับไม้เนื้อแข็งนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะลองปรับไปที่ เบอร์ 6 นะครับแล้วก็ขันน็อตตัวที่2นะครับ เนี่ยนะครับ torque ก็จะตัดแล้วนะครับก็จะได้ลงลึกไปอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะลองปรับไปที่เบอร์ 12 บ้างนะครับแล้วก็ขันน็อตสกรูตัวที่3นะครับ เนี่ยนะครับ เบอร์ 12 ก็จะขัน น็อตชนไม้เลยนะครับ เนี่ยนะครับเบอร์ 12 นะครับเดี๋ยวเราจะลองปรับไปที่เบอร์ 18 นะครับแล้วก็ลองขันสกรู ตัวที่ 4 ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ไม้เนื้อแข็งก็จะขันค่อนข้างฝืดนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ เบอร์ 18 ก็ จะขันได้จมกว่าเบอร์ 12 นิดนึงนะครับก็จะเห็นว่า torque ของตัวนี้นะครับก็จะปรับได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองคลายน็อตสกรูออกกันบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ ก็สว่านรุ่นนี้ก็ถือว่าแรงค่อนข้างแรงเลยนะครับก็ ขันเข้าขันออกนี่ก็ขันได้สบายเลยนะครับ เนี่ยนะครับเราก็คลายน็อตออกมาแบบนี้นะครับ นี้ไม้ถือว่าเป็นไม้วงกบนี่ไม้เนื้อแข็งนะครับก็ถือว่า ขันเข้าออกนี่ก็จะรู้สึกฝืดนิดนึงนะครับแต่ว่าสว่านตัวนี้ก็ แรงใช้ได้ครับก็ขันได้หมดนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองเจาะเหล็กหนากันบ้างนะครับเหล็กตัวนี้ก็จะหนาเกือบ1เซนนะครับก็ถือว่าเป็นเหล็กค่อนข้างที่จะหนานะครับเดี๋ยวจะมาลอง สว่านตัวนี้นะครับว่าจะเจาะ ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะใส่ดอกสว่านก่อนนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ ล็อกดอก เจาะเหล็กแบบนี้นะครับให้แน่นเลยนะครับแล้วก็ปรับไป ที่หมวดเจาะแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มทดสอบเจาะเหล็กหนากันเลยนะครับ เนี่ยนะครับเราก็เจาะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเหล็กหนาก็อาจจะใช้เวลาเจาะค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ ก็ ผมก็จะได้ลองทดสอบให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ในสว่านในราคา ไม่ถึงพันเนี่ยนะครับจะสามารถเจาะเหล็กหนา แบบนี้ได้ไหมนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเห็น เจาะเข้าไป เรื่อยๆแล้วนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น เหล็กหนานะครับ ก็จะใช้เวลาเจาะค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ ก็ จะทดสอบให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าจะสู้สว่านไร้สายราคาแพงๆได้ไหมนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ใกล้ทะลุแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ก็เหล็กหนา1เซนนี่ถ้าเจาะได้ก็เหล็กอย่างอื่นนี่ก็น่าจะเจาะได้หมดนะครับ เนี่ยนะครับทะลุแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะเหล็กค่อนข้างหนานะครับ แต่ก็สามารถเจาะได้นะครับ จะเห็นว่าสว่านรุ่นนี้ก็แรงใช้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ เหล็กจะหนาแบบนี้นะครับ ส่วนการชาร์จแบตนะครับ เราก็จะเสียบที่รูนี้นะครับ ก็เสียบไปปุ๊บก็จะเห็นสถานะการชาร์จเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบตอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมชาร์จเต็มแล้วนะครับ จะเสียบให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า พอเต็มแล้วก็จะเป็นสีเขียวในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองเจาะไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็เจาะเหล็กที่มีความหนาประมาณ1เซนนะครับ ก็สามารถเจาะได้สบายนะครับ เครื่องตัวนี้ก็ถือว่ามีความแรงค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเครื่องตัวนี้นะครับจะไม่รองรับการเจาะปูนนะครับ เพราะว่าจะไม่มีระบบ กระแทกนะครับ ก็สามารถเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะพลาสติก หรือว่าจะไปนำไปใช้ขันสกรูแล้วก็ปรับ torque ใช้งานอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม เลือกซื้อสว่าน ในราคาที่ไม่ถึงพันนะครับ แต่มีประสิทธิภาพดีนะครับ ก็ลองหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ